ถนนราชดำเนินในวันที่ 25 พฤศจิกายน เพื่อเตรียมจัดงาน 5 ธันวามหาราช นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม โดยขอให้ทุกจังหวัด จัดงานในปีนี้ให้ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี ส่วนการจัดงานในกรุงเทพมหานครได้ประสานเบื้องต้นไปถึงแกนนำผู้ชุมนุม โดยได้รับคำตอบว่าจะสามารถให้พื้นที่กับกรุงเทพมหานครได้ภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน ซึ่งน่าจะทันกับการเตรียมงานให้สมพระเกียรติ การชุมนุมที่เวทีราชดำเนินวันนี้มีพนักงานทำความสะอาดของกรุงเทพมหานคร เข้ามาทำความสะอาดพื้นที่การชุมนุม ส่วนการขอคืนพื้นที่นั้นยังไม่มีการติดต่อมายังแกนนำและยืนยันว่าการชุมนุมไม่ได้ให้ส่งผลกระทบกับการจัดงานในวันที่ 5 ธันวาคมนี้ พลตำรวจเอกอนุชา รมยนะนันท์รองโฆษกสอรส ระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้เตรียมรับมือการชุมนุมใหญ่ 24 พฤศจิกายนนี้ เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงของกลุ่มผู้ไม่หวังดี เน้นตั้งจุดตรวจโดยวันพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาสอรส ได้เชิญตัวแทนข้าราชการตำรวจระดับผู้บัญชาการและผู้บังคับการ มาบริหารจัดการและวางกำลังตลอดจนยุทธวิธีในการปฏิบัติงานต่างๆ บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เพื่อนำกลับไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติในพื้นที่ของตนเอง นายสุพร อัฏฐาวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนำตัวนายเต้ยจักรราช อาสาสมัครทหารพรานกองร้อยที่ 42 อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเปิดเผยข้อมูลการลักลอบขนอาวุธเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยยืนยันว่าได้รับทราบข้อมูลดังกล่าวจากเสียงสนทนาระหว่างนายทหารยศพันตรี 4 นาย และบุคคลภายนอก 3 คนที่กองร้อยทหารพรานที่ 42